สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องฟังไทยสบายดีพี่น้องฟังลาวสวัสดีครับพี่น้องบ่ลางลงไปถามน้ำแข็งพี่น้องเมื่อกี้ว่าเพิ่นเอาบ่นี่แล้วก็ขึ้นรถลูกพี่ได้ป่ะนี่ไปกับสเก คือเก่าทุกคนไปส่งน้ำแข็งอยู่สินเขตคือเก่าพี่น้อง อ๋อทุกคนผม ถนนเส้นเก่าเส้นเดิมที่ว่าบ่ลังไปส่งน้ำแข็งนั่นแหละพี่น้องนี่ บรรยากาศทางหน้าของบ่ลังนะทุกคน อ๋อต่อไปกับลูกพี่บ่ลังคือเก่าทุกคน อันนี้ก็สิเป็นถนนที่ว่าบ่ลังเคยถ่ายแหละทุกคนเป็นถนนเลียบคลองประปาทุกคนเลย ก็คือฝั่งศรีนาเขตนะฮะทุกคนถนนเส้นนี้ที่ว่าบ่ลังอยู่ตอนนี้ก็คือถนนสามัคคีนะฮะ พี่น้อง เฮ้ยบุ้มบุ้ม เห็นป่ะพี่น้องนั่นสิเป็นสะพานนะฮะทุกคน จะเป็นสะพานลอยนะฮะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังคาไฟแดงอยู่พี่น้องลงไปถามน้ำแข็งมานี่เพิ่นก็ว่าบ่เอาเพราะว่าฝนมันตกเดี๋ยวนี้อากาศมันก็เลยแบบว่าบ่ค่อยร้อนปานใดน้ำแข็งบ่ค่อยละลายเด้พี่น้องเด้ ฝนตกหลายเดี๋ยวนี้ก็เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ก็ตอนเลิกงานช่วงประมาณห้าโมงนะฝนตกน้ำโอ้ยท่วมหลายเนาะลูกพี่เนาะ
ท่วม
ท่วมหลายเลยพี่น้องเอ้ย ท่วมก็ท่วมแป๊บเดียวน้องไปแล้วก็อันนั้นย่างเมื่อเมื่อวานเนี่ยบ่รังใส่เสื้อกันฝนเมื่อน่ะ ย่างเมื่อจนเพียงหัวเข่า <laughs> น้ำเมื่อวานเนี่ยฮะ ว้าวเถอะ ย่านตกขุมก็พอแล้วได้น้ำไหลแห้งเนาะ แป๊บเดียวก็แห้งทุกคน ถือว่าอยู่บ้านเพิ่นนี่มีแบบว่าคลองระบายน้ำเรียบร้อยอยู่บ้านเพิ่นนะทุกคน
มีเครื่องดูดรอระบายเรียบร้อย
เออพุ่นมีเครื่องดูดอีกพี่น้อง อ่ามาตรฐานเกินดอกอันนี้ ทางบ้านบ่ลังน่ะก็ท่วมก็ท่วมเลยแหละอยู่ยากนะ พี่น้อง
บ่มีเครื่องดูดน้ำบ่
บ่มี สิมาแต่ไส ทางบ้านบ่ลังบ่มีเนี่ยนะ แต่นี่สิมีอันเครื่องดูดน้ำแล้วก็ตั้งแคมทางเนาะท่อ
เออ
อันนั้นเข้าไปนะเห็นเอาเครื่องเมื่อกี้อยู่ในปราสาทสามนะ
ใช่ด้วยสามมีสามสี่เครื่อง
ว้าวต้องอันตรายเกินดอกพี่น้องเลย
น้ำมันเต็มตลอด
อ๋อเพิ่นบ่ได้ย้านคนขโมยเนาะ
พร้อม พร้อมใช้งานว่าซั่นซะ
เออเพิ่นบ่ได้ย้านคนขโมยบ่
มีคนเฝ้า
โอ้
มีเป็นเวร
เออ
เวรเช้ากลางวันเย็น
คัน เออคันสมมุติว่าขโมยก็ขโมยขโมยบ่ฮอดไสดอกเนาะข้อยว่าเนาะ
โอ้ยขโมยบ่ได้หรอกเขายึดกับพื้นปูนไว้
อืม โอ้แบบนี้พี่น้องอันนี้คือการแบบว่าเครื่อง ระบายน้ำอยู่ในประเทศไทยนะทุกคนนี่พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไปเสนาเขตนะพี่น้องนะทางหน้าบาลังนี่สิเป็นมหาลัยบัณฑิตแม่นบ่พี่
มหาลัยธุรกิจ
มหาลัยธุรกิจเออพี่น้องมหาลัยธุรกิจของประเทศไทยนะฮะทุกคน
อันนี้จะเป็นหอ
เป็นหอนักศึกษาแม่นบ่
หอพักนักศึกษา
ป้า ทุกคนจักสันนะ ทุกคนเอ้ย
สิบกว่าชั้น
พี่ลึกเลยอันนี้ทุกคน สิมีอีกได้แบบว่าอยู่ไทยเนี่ยเพิ่นสิแบบว่ามีหอแยกแบบว่าผู้หญิงจังซี่
อัน อันลูกมาจากจังหวัดมาไกลจั่งซี้นะเขาก็ได้พ่อแม่เขาจะให้อยู่หอเลย
อ๋อ บ่
เออจะได้ไม่ต้องไปกลับให้มันเหนื่อยไง
อ๋อ เออๆๆโอ้
เสียการเรียน
บางคนอยู่ต่างจังหวัดจังซี่ก็เที่ยวไปเที่ยวมามันก็โอ้เพิ่นสิฮอดเนาะ
เออ แล้วอย่างอยู่อยุธยาจั่งซี้มาติดอยู่มอธุรกิจแล้วก็เช่าหออยู่แหล้ว
โอ
เช่าหอใกล้มออยู่
้ เออๆๆตื่นเช้า
ไผสิไปเที่ยวไปเที่ยวมาเหนื่อย
บ่บ่ทันเลยเนาะ
มาฮอดสายอีก
เออสายอีก
โดนหักคะแนนอีก
พู้นโอ้ทุกคนเลยมื้อนี้สงสัยเพิ่นบ่ได้เรียนบ่พี่เอฟวันอาทิตย์เรียน
บ่ได้เรียนวันอาทิตย์
บ่ได้เรียนเนาะเออก็คือกันทุกคนเสาร์อาทิตย์นี่ก็คือแบบว่าเพิ่นบ่ได้เรียนนอกจากวันจันทร์
อืม บางคนก็มาบางคนก็มาติวหนังสือ
มาบ่ โอ้อันติวนี่มันแปลว่าเพียงเพียง
ก็ติวหนังสือนั่นน่ะเด้
ติวน่ะแปลว่าเพียงมามาเรียนเพิ่ม
ก็เหมือนก็เหมือนติวก็เหมือนติวสอบนั่นแหละ
อื
แบบว่ามาติวจั่งซี้เวลาพอเวลาเวลาถึงข้อสอบปุ๊บในข้อสอบก็มีหม้องที่ติวก็ง่ายขึ้นนะ
ม อา อ๋ออันนั้นเขา
มันสิง่ายขึ้นเออ
อันนั้นเขาฮ้องว่าติวหนังสือ
เออนั่นก็ติวหนังสือ้
โอ อันนี้บ่ลังเห็นในอั่นเขาฮ้องในประเทศไทยว่าติวหนังสืองงอยู่เดะว่ามันหยังเด้เอออันนี้แปลว่าแบบนี้เนาะ
นี่ก็ติวจั่งซี้แหละ มาติวมาอ่าสมมุติมามาติวหนังสือมื้อนี้มื้ออื่นสอบ
อืม เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ข้อสอบนี้ไอ้ข้อสอบของมื้ออื่นน่ะมีข้อติว
เออ
แล้วก็เอาเอาหม้องติวน่ะไปคิดเอา
โอ
มันก็ง่ายขึ้น
้มันง่ายขึ้นตัวใดมันยากๆมันก็น่าสิง่ายบัดนี้
อืม มันมันสิง่ายขึ้น้
โอ นี่พี่น้องอันนี้คือการเรียนอยู่ในประเทศไทยนะพี่น้องนะ
นี่แหละเขาเรียกติวหนังสือ
โอ้เห็นแต่ในโทรทัศน์เดะว่าติวติวว่าซั่นเออหยังเด้ว่าซั่น
ในโทรทัศน์ก็มีติวออนไลน์ก็มี
เออ มีไดโอ้คักเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ในประเทศไทยเพิ่นน่ะมีหมดทุกอย่างทุกคน
ผู้ใดอยากมาติวก็มาติวผู้ใดบ่อยากมาก็บ่ต้องมา
อืมมันแล้วแต่เนาะ
มันแล้วแต่คน
แล้วแต่คนอยากมาเนาะโอ้ย
อันอยากได้หนังสือก็มาติว
เออ
อันไหนขี้คร้านแหน่ก็นอนอยู่บ้านซื่อซื่อมาทำแต่ข้อสอบซื่อซื่อ
อืมป่าอันนี้ลูกพี่นี่เรียนเรียนเรียนจบปีใดนี่
มสาม
มสามแต่ว่าเป็นเฒ่าแก่โรงน้ำแข็ง
อืม
ป๊า <laughs> ทุกคนเลย <laughs> พี่น้องลูกพี่บ่ลังน่ะ
วุฒิก็มีวุฒิมสามก็มี
เรียนจบแค่มสามเรียนจบวุฒิมสามแต่ว่ามาเป็นเฒ่าแก่โรงน้ำแข็งนะฮะทุกคนพี่น้องโอ้โตเพิ่นเรียนบ่ได้สูงเลยเด้เพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นเรียนบ่ได้สูงเลยเด้ฮะแต่ว่า
ย้านแม่กลัวแม่เหนื่อย
บ่แล้วก็มาซอยแม่แบบนี้บ่พี่เอฟ
ก็เลย เรียนจบมสามก็เลยมาช่วยแม่ต่อ
โอ
งาน้การก็มีหาหาทำอยู่
อื
ก็เลยเอ้อเอามาจบมสามได้วุฒิมาก็มาช่วยแม่เฮ็ดน้ำแข็ง
ม มาซอยแม่เฮ็ดน้ำแข็งแล้วตอนนี้ก็เป็นเฒ่าแก่โรงน้ำแข็งเป็นเฒ่าแก่โรงน้ำแข็งเองเลยตอนนี้นะเต็มโตเลยป๊าทุกคน
จะเป็นเถ้าแก่เอง เออเออ
<laughs> พี่น้อง เอฟ ซี บ่ลังเห็นบ่ทุกคนเพิ่นนั่นความสามารถเพิ่นสูงเด้ทุกคนเด้ก่อนเพิ่นสิเป็นเฒ่าแก่น้ำแข็งเนี่ยโอ้บ่ธรรมดาเด้เนาะสมัยตะกี้เนาะ พี เอฟ เนาะ
ยาก
ส่งรถธรรมดานี่บ่
ส่งรถธรรมดานี่แหละ
อ๋อแล้วคุมื้อนี่เพิ่นมีหมดทุกอย่างพี่น้องเรือนหลังบักใหญ่พี่น้องบ้านหลังบักใหญ่รถเพิ่นก็มีเพียบพร้อมหมดทุกอย่างทุกคน
เมียก็มี
เมียก็มีแล้วโอ้สาวลาวแม่นบ่
สาวลาว
สาวลาวพี่น้องตอนนี้ก็คือแบบว่าเพิ่นแอบฮักสาวลาวทุกคนลูกพี่บ่ลังเนี่ย ถือว่าเพิ่นยังแบบว่าตามจีบสาวลาวอยู่นะพี่น้องนะก็ยังว่าเว้ากับพ่อกับแม่เขาอยู่จังซี่นะทุกคนเพิ่นสิไปอยู่ไซยะบุรีพี่น้องไซยะบุรีก็คือสิแบบว่าเป็นทางสปปลาวทางอันพุ่นแหละ
ไอ้ อันยังช้างช้างเลย
ทางเหนือแม่นบ่ภาคเหนือแม่นบ่ทางพ
อันุ่ชยะอันยังว่าดินแดนเมืองช้างเลย
นน่ะ อ๋อดินแดงเมืองดินดินแดนเมืองช้าง
อืม
สร้างหลายได้ทางพุ่นเขาได้ยินเขาเว้าอยู่แต่แต่เกิดมาบ่เคยเห็นหากก็มาเห็นอยู่ในประเทศไทยตอนทาน้ำนนท์น่ะมันมีงาน
เขาบอกว่าเขาอยู่ชัยบุรีดินแดนเมืองช้าง
อือ โอ้ <laughs> ผู้สาวอายุจักปีผู้สาวน่ะ
สิบแปด
ผู้สาวอายุสิบแปดปีเอ้าบ่ติดภาคผู้เยาว์บ่ลูกพี่
ปีสิบแปดแล้ว
โอ้สิบแปดแล้วเนี่ยเขาว่าสิบเจ็ด สิบหกก็ยังว่าโดนอยู่ได้เนาะ
ยังโดน
อื
โดนภาคผู้เยาว์อันนี้มันสิบแปดแล้ว
ม สิบแปดแล้วโอ้อันนี้คือแบบว่ากฎหมายกฎหมายบ้านเพิ่นนี่แบบนี้เลยเนาะ
อืม
บ่ให้ต่ำกว่าสิบแปดจังซี่เนาะพี่เนาะตอนนี้กำลังแบบว่าความหักเพิ่นพี่น้องกำลังแบบว่า
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
อืมฝากเป็นกำลังใจให้เฒ่าแก่บาลังเนี่ยพี่น้องเพิ่นกำลังตามจีบสาวลาวอยู่ทุกคนเลย
จีบติดแล้วตอนนี้นะ
จีบติดแล้วตอนนี้นั่นยังแต่แบบว่าอ่าสร้างครอบครัวกันแบบนี้บ่
อ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อน
อืมค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อน
แล้วเขามันยังเด็ก
เออ
เขายังเด็กไงเราเรามันอายุเยอะแล้ว
อืมเพียบอายุจักปีแล้วนี่เออลืมถามว่ะ
สามสิบกว่าแล้วสามสิบสอง
สามสิบสองปีได้แฟนอายุสิบแปดโว้พี่น้อง <laughs> ลูกพี่บอลังนั่นสามสิบสามสิบเท่าไหร่
สามสิบสอง
สามสิบสองได้แฟนอายุสิบแปดได้แฟนเด็กด้วยทุกคน <laughs>
ได้แฟนเด็กได้แฟนลาวอีก
เออได้สาวลาวอีกบาทนี่โอ้บ่ได้ธรรมดาได้เพิ่นนี่เพิ่นได้คุณแพทย์มาแต่ไสเด้เนาะอยากขอน้ำเพิ่นเด้นี่พี่น้อง <laughs> บ่ลังบ่อายุยี่สิบสองปีนี่ยังบ่ได้แฟนจักน้ำหมู่จักเถื่อ
เดี๋ยวก็มี
<laughs> อืมถึงปานใดเด้สิพ่อเนี่ยแต่ว่าลูกพี่บ่ลังนี่เพิ่นได้ผู้สาวเด็กพี่น้องได้ผู้สาวเด็กน้อยพี่น้องก็อายุสิบแปดปีเนาะอายุสามสิบสองห่างกันจักปีบัดนี้ฮะ
เกือบยี่สิบ
ห่างกันน่ะนะป่า
ยี่สิบยี่สิบปี
ป่าทุกคนห่างกันหลายปีเติบทุกคนอันนี้ถือว่าความหักของเฒ่าแก่บาลังพี่น้องเดี๋ยวบาลังลงน้ำแข็งก่อนทุกคนนี่นี่เดี๋ยวบาลังลงน้ำแข็งก่อนแป๊บหนึ่งนี่พี่น้องบาลังลงน้ำแข็งแล้วแต่ทุกคนเมื่อกี้นี่ก็แบกกับเฒ่าแก่แล้วก็ลงน้ำแข็งแล้วแล้วพี่น้องเก็บเงินมาเรียบร้อยทุกคนเฮาสิมาต่อเรื่องความหักของเฒ่าแก่บาลังทุกคนอืมสิมาต่อเพิ่นไปพ่อไปพบพ่อกันจังไดผู้สาวน่ะเฮ็ดงานอยู่ไสพีเอฟหึ
เอาเลย อยู่ปั๊มเชล
ผู้สาวเฮ็ดงานอยู่ปั๊มเชลบ่ โอ้โห
ตอนแรกก็ไปเติมนี่แหละ ไปเติมแล้วบัดนี้ ก็ลองคุยกับเขาดู
เออ
คุยไปคุยมาบัดนี้เขาจริงจัง
แรกๆนั่นนั่นไปเติมน้ำมัน
เออไปเติมน้ำมัน
เออ
แบบว่าห้าร้อยแล้วก็ให้ค่าข้าวนะร้อยนึงจะเป็นหกร้อย้
โอ อืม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 
ให้ทุกมื้อเวลาไปเติมน้ำมันน่ะให้แต่เขาผู้เดียวนะ
เออ เออ ให้แต่เขาผู้เดียวโอ้
เออ
เขาก็หู้แล้วบาดนี้เนาะ
ไอ้บัดนี้ ก็เลยไปขอเฟซเขา
อืม
ขอเฟซเขาก็คุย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 กันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เออ
จนตอนนี้ผู้จัดการปั๊มก็ฮู้แล้ว
เขาหู้มาแล้วเดี๋ยวนี้ฮั่น
ฮู้หมดแล้วในปั๊มนะ
โอ้ ทุกคน
ถ่ายน้ำมันเครื่องล้างรถแล้วก็เติมหัวใจนะฮู้หมดแล้ว
โอ
มาคุยกั้น
ว่าคุยกันกับเฒ่าแก่น้ำแข็ง
อืม
สาวปั๊มเซลคนนี้คือสาวลาว
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นเดี๋ยวนี้กะฮู้จักแล้วบ่อาพาไปให้พ่อแม่เบิ่งแล้วบ่พี่เอฟตอนนี้นะ
อันนี้พาไปให้แม่ตัวนี้ พาไปไหว้แม่มาแล้ว
พาไปไหว้แม่แม่มาแล้ว
แล้วแต่แม่เขา
โอ้ยังแต่แม่เขาแบบว่าโอ้คันว่า ไปไหว้แม่เขานี่ต้องข้ามไปฟังลาวเด้พี่เอฟเอ้ยเออต้องไปพุ่นแหละไชยบุรีพุ่นแหละ
อยากไปอยู่
อืม
อยากไปเป็นตามประเพณีเขา
เออมันต้องได้ข้ามไปพุ่นได้ไปหาพ่อ
ข้ามก็ข้ามแล้วบ่ได้ย้านเด้อล่ะ
เออมันต้องข้ามไปหาพ่อหาแม่เขาอยู่พุ่นใดแต่ว่าสิ เขาถึกอยู่ว่าอันเขาแบบว่าจังไดล่ะอันทำโตบ่ถึกแล้วเนาะเธอทำโตถึกอยู่ว่าคันไปพ่อแม่เฒ่าพ่อเฒ่าจังซี่
บ่ถูก
เออ
เพราะบ่เคยมีเมียลาว
เพราะว่าบ่เคยเนาะเออเฮาบ่เคยเนาะแม่นบ่ล่ะพี่เอฟคือเป็นเจ้าจะเป็นคนไทยจังซี่เจ้าบ่ฮู้จักแบบว่าไปประเพณีบ้านบ้านเขาเออ
บ่เคย ประเพณีบ้านเขา และเนี่ยเป็นคนแรก
แม่น
คนลาวคนแรก
แบบว่าบ้านเพิ่นประเพณีแนวใดจังซี่เฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ
เออบ่ฮู้
คันอยู่ไทยยังว่าฮู้แน่จังซี่
ยังว่าอยู่อยู่ประเทศไทยยังฮู้อยู่
อืม อันนี้บ่ลังก็บ่ฮู้คือกันเด้พี่น้องกับทางไชยบุรีก็บ่ฮู้ว่าประเพณีบ้านเพิ่นเป็นแนวใดจังซี่นะ
แต่เป็นมันเป็นเหนือ
อืม
มันเป็นทางเหนือ
เป็นทางเหนือแบบทางพุ่นน่ะภูเขาหลายเขาเว้ากันน่ะภูเขาหลาย
อืม แล้วก็เป็นเมืองช้าง
ว้า
เห็นเขาบอกเป็นเมืองช้าง
เออบ่ลังเป็นคนลาวแท้ๆ <laughs> แต่บ่เคยไปจักเทื่อได้ยินแต่ชื่อ ไชยบุรีนี่
เออก็ได้ยินแต่ชื่อคือกัน
อืม
ว่าสิลองไปสักครั้งหนึ่ง
โอ้มีโอกาสไปเลยมีโอกาสไปเลยตอนนี้นี่คบกันได้จักเดือนแล้วนี่
สามเดือน
สามเดือนเออคบกันได้สามเดือนปีหนึ่งประมาณอ่ะเบิ่งใจกันไปสักปีหนึ่งซะบัดนี้เบิ่งใจกันไปประมาณปีหนึ่งจะเมื่อบ้านเขาโลด เห็นกาว่ามักฮักกันเมื่อบ้านเขาโลด ไปหาพ่อแม่เขาเลย โอ้ยหนุ่มไทยอายุสามสิบสองปีกับสาวลาว
อายุสิบแปดปี
สิบแปดปีโอ้ ทุกคน เพิ่นได้ลูกพี่บ่ล่างนี่เพิ่นได้สาวเด็กพี่น้อง ได้สาวลาวพี่น้องเลย โอ้ คนน่ะคนหนาหักเด้ฮะเนาะ
น่าฮักอยู่
อืม
ถามว่าน่าฮักว่าลงปานนี้ดอก
แน่เห็นบอกเพิ่นว่าอันนี้คือเฒ่าแก่บ่ลังพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่า โอกาสดีพี่น้อง แบบว่ามาถามเฒ่าแก่เรื่องความฮักเพิ่นอีกได้นี่ฮะเออ ว่าคบกันจักปีแล้วจักเดือนแล้วจักซี่นะพี่น้องนะก็มีวางแผนไว้ว่าสิเมื่อลาวบ่จักซี่นะทุกคนนะเออ
อันถ้าเขาอยากให้เมือก็สิเมือ
อืม แต่ได้แบบว่าพ่อแม่เขานี่คือแบบว่าได้คุยแค่ในโทรศัพท์จังซี่บ่
อืม
โอ
ได้แค่วิดีโอค้อลคุยในโทรศัพท์ซื่อ
โอ้แต่ว่าแม่ฝั่งไทยนี่คือแบบว่าเอา
พาไปหาแล้ว
พาไปหาแล้ว
พาไปไหว้แล้ว
โอ้พาไปไหว้แม่แล้วพี่น้อง อืมอืมถือว่าโอกาสดีทุกคน อันนี้ก็คือความฮักของเฒ่าแก่บ่าวหลั่งพี่น้อง อ่า อายุ สามสิบสอง กับสาว สิบแปด ปีทุกคน อืมอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งกับสิลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่แหละพี่น้องสิไปส่งน้ำแข็งต่อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มลาวคนนี้เนี่ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิได้จบคลิปแต่เพียงซ้ำนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม